สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Goodtime Y799 วันนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งนาฬิกา Navi ตัวนี้นะคะ Navi 2 ระบบ งาน 2 ระบบ วิธีการเซตเวลาตั้งเวลาง่ายๆ เดี๋ยวลองทำตามดูนะคะ ถ้าเป็นระบบเข็มก็ตั้งปกติเลยก็คือหมุนตามเวลา นี่เลย นี่นะ อันนี้เป็นระบบเข็ม ถ้าเป็นระบบดิจิตอลใช่ไหม เริ่มต้นนะคะ ให้เรากดปุ่มล่างซ้าย เนี่ย กดจนไฟกระพริบ นี่แบบนี้นะ พอไฟกระพริบปุ๊บ ช่องวินาทีกระพริบ กดปุ่มล่าง เริ่มแรกปุ่มล่างซ้ายนะ กดจนกระพริบ เพื่อเริ่มเซตเวลา แล้วไปกดล่างขวาเพื่อเปลี่ยนโหมด จากโหมดวินาทีเป็นชั่วโมงเป็นนาที ตอนนี้ 10 โมงเนาะ 10 โมง 9 นาที 10 โมงตรงแล้วไม่ต้องเซต 9 นาทีตรงแล้วเปลี่ยนโหมดจากชั่วโมงเป็นนาที ถ้าจะเพิ่มเวลาเนี่ยกดปุ่มบนจาก 9 เป็น 10 ถ้าจะเพิ่มมากขึ้นก็กดเพิ่มไปเรื่อยๆ จากนาที เปลี่ยนไปเป็น โหมดเดือน เดือนนี้เดือน 6 ถูกต้อง วันนี้ 22 ถูกต้อง เปลี่ยนจากโหมดเดือนเป็นโหมดวัน วันนี้วัน พุธถูกต้อง ถ้าจะเปลี่ยนเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ จันทร์อังคารพุธ ถูกต้องเนาะ แล้วก็เปลี่ยน นี่ กดไปเรื่อยๆ มันก็จะวนนี้ ก็คือเซตทุกอย่างตรงเรียบร้อย ให้กลับมากดปุ่มเดิม ก็คือล่างซ้าย เพื่อเข้าสู่โหมดหน้าจอปกติ เริ่มเซตให้กดปุ่มล่างซ้าย จนไฟกระพริบนะ ปุ่มล่างขวาเปลี่ยนโหมด ปุ่มบนขวาเพิ่มจำนวนเวลา กลับสู่ระบบปกติก็คือกลับมากดล่างซ้ายเหมือนเดิม ระบบ ไฟเนี่ยบนซ้ายก็คือระบบไฟนะ ตอนนี้ 10 โมง 11 นาที ตั้งระบบเข็มเนาะ 10 โมง 11 นาทีนี่ระบบเข็มก็เซตปกติแบบนี้ เรียบร้อยวิธีการนี่ ตั้งนาฬิกา Navi 2 ระบบง่ายๆนาฬิกาหลายๆแบรนด์หรือว่าจะเป็น Navi หลายๆรุ่นก็แล้วแต่ที่เป็น2ระบบจะเซตคล้ายกันเหมือนกันนะคะ ลองทำดูเนาะ วิธีการง่ายๆ แล้วก็ถ้าใครสนใจนาฬิกาตัวไหนหรือมีคอมเมนต์คำถามหรือจะให้ ทำรุ่นตั้งรุ่นไหนให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ไปแล้วลองไปทำกันดูวิธีการง่ายๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนาฬิกาแบรนด์แท้ รุ่นต่างๆอ่ะมีเยอะมากหลายแบรนด์เลยค่ะ ไปดูที่หน้าเพจได้เพจ Facebook ก็คือชื่อเดียวกับช่องเลย Goodtime Y799 นะคะ งานดีราคาถูกแน่นอน โอเค วันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ